สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family เหมือนเคยนะครับเราจะมาปล่อยว่าว นะครับมื้อนี้สิปล่อยว่าวแม่ลูกโตเก่าครับมื้อวานมันบ่สำเร็จครับมันตีลังกา บ่ฮู้สาเหตุครับแต่คาดว่าคงสิเบ้าหัวครับ คงสิเบ้าหัวมื้อนี้ก็เลยเสริมหัวครับให้มันได้ศูนย์ นะครับและก็สิใส่หางนะเพราะว่ามื้อนี้ลมพยากรณ์อากาศว่าประมาณ ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะลมกลางคืนยี่สิบสี่กิโลเมตรมันแห้งครับ มันต้องใส่หางถ้าบ่ใส่หางนี่ ว่าวสิตีลังกาครับ ถ้ามันแม่นว่าวปีกแข็งอีก หรือว่าว่าวที่มันได้ศูนย์อีหลีจะมันสิบ่ตีลังกามื้อนี้ก็เลยสิใส่หางครับ เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องผักกาด กับน้องข้าวหอมด้วยครับให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆออกมานำเสนอนะครับพี่น้องต่อไปเนาะ อันนี้ก็เป็นไฟเส้นนะครับ ไฟนางฟ้าด้วยครับ เป็นไฟนางฟ้าอาจจะบ่ไฟแจกแง่ไปไหนแต่ มันทนครับไฟหมู่นี้มันทนมัน มันบ่ขาดง่ายคือไฟ เอ อาร์ จี บี เนาะ เอ อาร์ จี บี มันมันแจกแห้งอยู่ครับแต่มันขาดขาดง่ายมันเสียง่ายครับบ่ทนเปลี่ยน แต่ก็แพงนำตัวนั้น ตัวนี้ถือกว่าครับราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสิบห้าเมตรนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้ายี่สิบเมตรนี่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทครับถ้าจำบ่ผิดเด้อ อันนี้ก็ใส่สิบห้าเมตรครับ เดี๋ยวมื้อหลังใส่หางแล้วมันขึ้นสิเอายี่สิบเมตรมาใส่เป็นหางมันครับมื้อนี้ลองใส่หางเป็นริบบิ้นก่อนเนาะ ว่ามันสิสามารถสู้ลม แห้งๆกลางคืนได้บ่นะครับเนาะไป ไปแล่นกันเลยครับบัด ฟ้ากำลังสิมืดครับเดี๋ยวเฮามามัดหางกันครับ มาหางแล้วแกะไปม้วน นะครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ <laughs> มีแต่ขั้นบ่มีใบ ขึ้นไปเลยครับ บ่ได้ใส่ใบครับยานมันหนวกหูพี่น้องเลย ขึ้นไปเลยครับ ไม่ได้ใส่ใบสนูนะครับเพราะว่า ยานมันเสียงดังครับ เดี๋ยวช่วงใกล้ๆปีใหม่กันครับจะสิใส่ใบสนูเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แลนไปก่อนจะสิไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมด้วยครับเด้อ เอาก็เบิ่งว่าวไกลๆกันช่วงนี้นะครับบ่ทันเอาปล่อยขึ้นไปสูงดอกครับ ช่วงนี้ครับสามารถปล่อยเบิ่งได้ก่อนเพราะว่าลมบ่ทันแห้งครับ อีกประมาณจักทุ่มหนึ่งสองทุ่มลมสิแห้งครับบัดนี้ เฮาสิดึงจังซี่บ่ได้ดึงบ่ไหวครับ อันนี้ถ่ายไกลๆให้เห็นครับ ไฟนางฟ้าเลยครับ ติดรอบวาวแล้วก็ติดสนูนำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อ อีกจักหน่อยเฮาสิปล่อยเสือกให้ว่าวขึ้นไปสูงครับ มื้อนี้ทดสอบผ่านแล้วเฮาก็สิเอา มื้อหลังเฮาสิเอาหางต่อกับไฟเส้นครับ ให้มันมีเส้นในไฟหางนำ แต่ว่าต้องรอมื้อใดมีลมแห้งๆจะสิใส่หางได้เด้อครับเพราะว่า กาสิแล่นมื้อหลังครับที่มันมีลมพอใส่หางได้สิได้ต่อไฟในหางยาวๆนะครับ มันสิได้ครบเนาะอันนี้มันบ่ครบ มันนี่มีแต่ไฟรอบตัววาวครับบ่มีไฟในหาง นะครับแต่ว่ามื้อนี้เฮาใส่หางครับ หางยาวข้างละห้าสิบเมตรเป็นไฟริบเป็นหางริบบิ้นเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเด้อเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับเด้อ อีกจักหน่อยเฮาสิเอาว่าวปล่อยว่าวขึ้นไปสูงแล้วก็สิไปมัดครับ ปลายเริ่มปล่อยว่าวขึ้นไปสูงได้ครับบัดนี้ โอเคครับ เชือกเรียบร้อยครับปล่อยเชือกสุดแล้วครับ พูดแล้วครับว่าว สวยงามเลยครับ น้องชมพู่นะครับนี่น้องชมพู่ นะครับการล้านสองร้อยเท่าไหร่น้อยสองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเซนติเมตรนะครับนี่ ติดไฟนางฟ้ารอบวาวแล้วก็ ติดในสนูน้ำครับ พอดีว่าสิติดหางน้ำเลยครับแต่ว่ามื้อนี้เอาหางริบบิ้นขึ้น เดี๋ยวมื้อหลังสิเราเอาหางเป็นสายไฟขึ้นเบิ่งใส่กับริบบิ้นย่านหางเบ้าโพดเนาะ มื้อวานมันหมุนเพราะว่ามันเบ้าหัวเลยครับผมว่า มื้อนี้ก็เลยเอาเอาเอาน็อตไปสวงหัวเพราะว่าธนูผมบ่มีธนูใหญ่มีแต่ธนูน้อยเนาะ ก็เลยเอาน็อตไปทวงหัว ก็ขึ้นได้ครับ ถ้าเบิ่งว่าลมนรกแตกขึ้นนี่สิเป็นจั่งใด คืนนี้สิลมแฮงกว่ามื้อวานนี้เด้อครับ มื้อวานว่าลมนรกแตกแล้วมื้อนี้แฮงต่อสิแฮงกว่าอันนี้ก็ประมาณเกือบหนึ่งทุ่ม นะครับ ลมพันมาเลยครับลมสิมาสองสามทุ่มพุ่นครับ สองสามทุ่มลมสิแฮงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องผักกาดด้วยครับกับน้องข้าวหอมนะครับ ไฟแสงสี นะครับ เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อพี่น้องชาวว่าวครับ นะ ฝากฝากในเด้อครับพี่น้อง ฝากในเด้อ กำลังใจในเด้อ ลมก็เริ่มมาแห้งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ หวังว่าว่าวคงสิบ่หมุนนะครับมื้อนี้ใส่หางข้างละห้าสิบเมตรแต่ว่าเป็นหางริบบิ้นมันเบาครับแต่ว่ามันยาวมันยาวอยู่ครับแต่มันเบาครับ หางริบบิ้นเนาะ ประมาณสองขีด สองขีดกว่าๆหรือสามขีดแหละสองสองขา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องนะครับ เนาะครับเนาะ ว่าว มาลุ้นกันว่ามันสิสอดแจ้งบ่ครับมื้อเช้า เพราะว่าเป็นว่าวหางอย่างมันหนักหางนะ แต่ว่าเขาว่าลมมันยี่สิบกว่าตลอดแสดงว่าผมว่าน่าสิสอดแจ้งอยู่ดอกครับ น่าสิสอดแจ้งได้อยู่เพราะว่าลมยี่สิบกว่านี่นะครับ โอเคครับ มื้อนี้ก็ลมนรกแตกแล่นว่าวม่วนๆเด้อครับพี่น้องชาวว่าวสำหรับผู้ใดที่ เฮ็ดว่าวปีกอ่อนก็คงต้องใส่หางเลยครับจั่งสิอยู่ได้ ถ้าว่าวปีกอ่อนบ่ใส่หางลงแท้ครับหมุนตีลังกาลงเนาะครับเนาะ โอเคครับลาพี่ลาน้องแล้วมาลุ้นกันมื้อเช้าว่าสิสอดแจ้งบ่แล้วก็สิสามารถจับเข้าว่าวได้บ่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมพี่น้องครับ